ไปสายคุณสุจิตราต่อเลย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณสุจิตราวันนี้ปรึกษาอะไร
คุณ คุณอาจารย์ถนอมและคุณน้องไก่คะ
ฝน ฝน
อืม
คุณป้าสุ
ค่ะฝน
เป็นชื่อใช่แล้ว
จิตาค่ะ คือ
จ้
ครับ
ว่า
า
ข้างบ้านคุณป้าเนี่ยค่ะ ไม่มีคนอยู่เลยค่ะ นานนานนานเขาจะมาสักทีหนึ่งตอนนี้ต้นไม้ของบ้านเขาอะค่ะ ต้นกล้วยกับต้นไม้เขาจะล้มทับบนหลังคาบ้านคุณป้าแล้ว ตอนนี้คุณป้าจะทำอย่างไรคะเขาคุณป้าก็ไม่รู้จัก
อืม
ไม่รู้จัก ไม่รู้จักบ้านบ้านที่เขาไปอยู่ที่อื่นนะคะเขาเขามีหลายบ้าน แต่บ้านนี้เขาก็ทิ้งทิ้งเอาไว้นานๆเขาจะมาสักที คุณป้าก็ไม่
อืม
ป้าครับป้าครับโอเคครับ
เคยเจอเขา แต่ว่าแต่ว่าสมัยหนึ่งคุณพ่อเขายังมีชีวิตอยู่
ป้าครับ ป้า
เขาเคย
ป้าจุสิตา
เขาค่ะค่ะ
ป้าป้าฟังแล้วพอแล้วพอแล้วครับพี่ป้าพอแล้วพอแล้วได้ประเด็นแล้วเข้าเรื่องแล้วไม่ต้องเอาว่าเดี๋ยวเขาเป็นใครไม่ต้องขนาดนั้นนะเอาว่าทำอย่างไรรู้แล้วนะครับป้ากรณีเพื่อนบ้านนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
ถ้าป้าไม่รู้ว่าเขาว่าเขาเขาเขาคือใครเนี่ยป้าไปติดต่อที่
แต่ แต่แต่ว่าอาอาจารย์ขาแต่ว่าคุณพ่อเขาก่อนเสียชีวิต
ป้าครับป้าครับ
นานแล้วเขาเคยสั่งไว้ค่ะ เขาเคยสั่งว่าค่ะค่ะ
ป้าครับป้า ป้าป้าฟังผมได้แล้วครับป้าครับเนาะ
ค่ะ ค่ะ
จะได้สั้นแล้วก็คนอื่นจะได้มาต่อนะเขารอคิวหลังตามหลังป้าอยู่นะ
ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
เพราะว่ามันไม่ต้องไปเอาข้อมูลลึกตรงนั้นน่ะนะ
ค่ะ
ปัญหาก็คือว่าติดต่อเขาไม่ได้เพราะว่าคนที่ต้องมาทำมาแก้คือเจ้าของบ้านเจ้าของต้นไม้ต้นนั้นแต่ในติดต่อเขาไม่ได้ถามว่าทำไงจะติดต่อเขาได้
ค่ะ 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 ค่ะ
ป้าอยู่เขตไหนครับ
เขตพระโขนงเนี่ยค่ะเขตสุขุมวิทเนี่ยค่ะ
ป้าไปติดต่อที่สำนักงานเขตพระโขนงนะถ่ายรูปไปก่อนถ่ายรูปบ้านนั้นน่ะนะให้ลูกให้หลานทำก็ได้
อ๋อ ถ่ายรูปบ้านป้าเหรอคะ
ป้าฟังผมนะป้าฟังอย่างเดียวป้าไม่ต้องถามนะป้าฟังนะฟังแล้วผมจะบอกวิธีการป้าถ่ายรูปบ้านที่เป็นเจ้าของต้นไม้นะ
ค่ะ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  ค่ะ ค่ะ
ถ่ายหน้าบ้านเขาที่มีบ้านเลขที่นะครับถ่ายให้ติดบ้านเราด้วยนะครับเพื่อจะบอกว่ายังไงเพื่อจะเอาไปบอกที่สำนักงานเขตพระโขนงว่าช่วยตรวจสอบบ้านเลขที่นี้ให้ที
ค่ะ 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 ค่ะ
นะครับเจ้าของบ้านชื่ออะไรนามสกุลอะไรนะครับแล้วปัจจุบันเขามีภูมิลำเนาอยู่ที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเขาก็ตรวจสอบให้นะครับพอตรวจสอบให้ป้าก็ได้เขียนจดหมายลงทะเบียนไปหาเขาครับ
ค่ะ อ๋อ
บอกให้เขาทราบว่า ต้นไม้ของคุณต้นกล้วยของคุณนะครับมันหล่นใส่หลังคาบ้านฉันมันเกรงจะเป็นอันตรายบอกให้เขาทราบนะครับให้เขาช่วยมาตัดมาแต่งเสีย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ถ้าคุณทราบตามจดหมายหนังสือฉบับนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณไม่มาฉันจะขอเข้าไปดำเนินการตัดเองนะครับแล้วก็เรียกเรียกค่าใช้จ่ายจากคุณผลฉันจะหาคนมาตัดและเรียกค่าใช้จ่ายจากคุณแจ้งให้
ค่ะ
ค่ะ
เขาทราบแล้วไปลงทะเบียนที่ไปรษณีย์เก็บหลักฐานการลงทะเบียนไว้
อืม อืม
ค่ะ
แจ้งเขาให้ทราบอย่างนี้ครับป้าทำอย่างอื่นไม่ได้ครับนี่ทำตามกฎหมายทำอย่างอื่นไม่ได้เกิดไปตัดของเขา
เอ๊ะ เหรอคะ ค่ะ
ทำให้เขาเสียทรัพย์
ค่ะ
เข้าไปบ้านเขาบุกรุก
ค่ะ
เราอย่าไปทำอย่างนั้นมีหน้าที่ติดต่อเขาให้ได้และแจ้งให้เขามาตัดมาแก้
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขาไม่ตัดเขาไม่แก้เราก็ไปหาคนมาทำและเรียกค่าเสียหายจากเขาผมคุยกับป้าสุจิตราตามนี้นะป้านะ
ค่ะ
อาจารย์ขาอาจารย์ขาถามอาจารย์อีกนิดนึงแต่ก่อนก่อนที่คุณพ่อเขาจะเสียเขาเคยบอกไว้ถ้าต้นไม้มันล้มทับอะไรก็ตัดไปเลย
สวัสดีครับป้า เอาสุดท้าย ไม่ได้ครับไม่ได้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 ครับไม่ได้ก็ตายไปแล้วอ่ะคนนั้นตายไปแล้วอ่ะ
ไม่ได้นะคะ ค่ะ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  ค่ะค่ะค่ะ
อืม
เออใครจะมาเป็นพยานให้อ่ะเพราะฉะนั้นก็ลูกเขาคนปัจจุบันก็ต้องเป็นคนอนุญาตถึงจะทำได้ถ้าไม่อนุญาตทำไม่ได้เดี๋ยวกลายเป็นการบุกรุกและทำให้เสียทรัพย์
ค่ะค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
นะป้านะสวัสดีครับป้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณอาจารย์และ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ขอบคุณน้อง